สวัสดีครับเพื่อนๆ ลองนึกภาพตามนะครับ เรากำลังหิวมากๆ แล้วมีพิซซ่าถาดกลมๆ อยู่ตรงหน้า แต่มีเพื่อนร่วมวงตั้งห้าคน เอ เราจะแบ่งพิซซ่านี้อย่างไรดีนะ ให้ทุกคนได้กินอย่างเท่าเทียม และไม่มีใครน้อยใจ นี่คือจุดเริ่มต้นของการแบ่งปันที่ยุติธรรม ซึ่งนำเราเข้าสู่โลกของเศษส่วน โลกที่สอนให้เราเข้าใจการจัดการส่วนย่อยจากส่วนรวมทั้งหมด กฎเหล็กของเศษส่วนคือ การแบ่งทุกส่วนต้องเท่ากันหมด เมื่อเราแบ่งออกเป็น สี่ ส่วน เราก็รู้ทันทีว่า ทุกชิ้นคือ หนึ่งใน สี่ ส่วนทั้งหมด ซึ่งก็คือเศษหนึ่งส่วนสี่นั่นเอง ดังนั้น เศษส่วนจึงเป็นเหมือนแผนที่ที่บอกเราว่า ข้างล่างคือจำนวนส่วนทั้งหมดที่เราแบ่งไว้อย่างเท่าๆกัน เราเรียกว่าส่วน ข้างบนคือจำนวนที่เราสนใจหรือหยิบมา เราเรียกว่าเศษ มันง่ายอย่างนี้เอง นี่คือการเรียนรู้ที่เข้าใจง่ายและรวดเร็ว ผ่านการมองเห็น เราไม่ได้แค่ท่องจำ แต่เรากำลังเห็นภาพความจริงที่ซ่อนอยู่ในตัวเลขทำให้คุณรู้ว่าเศษหนึ่งส่วนสองกับเศษสองส่วนสี่มันก็คือปริมาณเดียวกัน นี่คืออาวุธลับของเรา ลองจินตนาการว่าคุณสามารถสร้างและทดลองแบ่งเศษส่วนด้วยมือคุณเองได้ เราได้ฝังลิงก์ GeoGebra ที่ให้คุณเล่นและเห็นการเปลี่ยนแปลง เห็นการปรับเปลี่ยนตัวเลขและผังภาพแบบทันที ปลดล็อกความเข้าใจที่ฝังแน่นได้ในไม่กี่คลิก เมื่อเข้าใจแล้วก็ถึงเวลาสนุก สื่อการสอนนี้ไม่ได้หยุดแค่ทฤษฎี แต่พาคุณเข้าสู่เกมร้านค้าพิซซ่าและเค้ก ฝึกใช้เศษส่วนในการซื้อขายจริง มันคือการเปลี่ยนการเรียนรู้ให้กลายเป็นทักษะชีวิตทันที การเรียนรู้คณิตศาสตร์ที่เข้าใจง่าย รวดเร็ว และสร้างสรรค์ เศษส่วนไม่ได้เป็นเรื่องยากอีกต่อไป